ครับก็คือเราจะจบ upper body workout ไปแล้วนะครับ ฉะนั้นในในในวันแรกที่คุณเล่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกแบบค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าเซตมันเยอะนะครับ แล้วก็ท่าเป็นท่า compound แทบเป็นทุกท่านะครับ ถ้าให้ผมคิดเซตเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ เซตไม่รวมท้องนะครับ ถ้ารวมท้องอีกประมาณ สิบสอง เซตเข้าไปก็จะกลายเป็น สามสิบหก เซต สามสิบหก เซตถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณฝึกมาแค่ หก เดือนครับ ร่างกายอาจจะอาจจะฟื้นตัวไม่ทันครับ ฉะนั้นแนะนำให้ให้คุณปรับระดับความเข้มข้นไปนะครับ เริ่มจากเริ่มจากเล็กไปใหญ่นะครับผม ก็คือค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เพราะว่าถ้าเกิดเข้มข้นเกินไปครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะเอ่อ อาจจะฟื้นตัวไม่ทันรู้สึกเพลียหรือว่ารู้สึกไม่อยากฝึกนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับการเล่นช่วงล่างเลยนะจำไว้นะครับว่าโปรแกรมนี้เราเล่นทั้งหมด สี่ วัน จันทร์อังคารครับ จันทร์บนอังคารช่วงล่างนะครับ พุธพักพฤหัสบน แล้วก็ศุกร์ช่วงล่างนะครับผมไป ตามมาครับ เอาเก้าอี้เล่น glute and ham raise นะครับ
ได้ครับ
เอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้ เก้าอี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาใช้อยู่ป่ะมีดัมเบลวาง
เอาไว้
ก็อันนี้จะเล่นตัว glute and ham raise ครับท่าที่จะเล่นเอาไปแป๊บนึงครับท่าจะเล่นให้ดูเนี่ยคือ ว่าง่ายเราต้องการเล่น hamstring แหละนะครับ เราจะเน้นไปที่ hamstring กับกับ quad นะครับท่าที่เราจะจะเล่นให้ดูเนี่ยจริงๆ คือ เล่น lying leg curl ให้ดูได้ก็คือไอ้เครื่องที่นอนแล้วก็อย่างเงี้ย แต่ว่ามันทุกคนเล่นเป็นอยู่แล้ว ผมไม่อยากสอนอะไรแบบนั้นนะครับ ผมอยากจะแนะนำท่านี้มากกว่านะครับ ท่านี้เรียกว่า glute and ham raise อ่ะโอเค แทนเข้า position เลย โอเคแล้วแล้วอย่าเพิ่งเล่นแบบนี้ เป็นไรบ้าง
อ๋อไม่เป็นไรครับก็
นะครับอ่ะ ลงไปก็ลงไปก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นครับท่านี้นะครับสิ่งจุดที่เราต้องการคือเราต้องการท้องขานะครับ ต่างจากเครื่องนะครับ เครื่องจะเป็นน้ำหนักห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราพับน้ำหนักขึ้นมา ฉะนั้น hamstring จะทำงานจากล่าง ขึ้นบนนะครับ แต่เนื้อของ hamstring ที่ใหญ่จริงๆเนี่ยคือจากบนนะครับ ฉะนั้นอันนี้เลยนะครับ hamstring ตรงนี้จะทำงาน มากกว่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว mover หลัก และที่สำคัญคือเราจะได้ในส่วนที่เรียกว่า glute and ham tie in หรือว่า ช่วงในช่วงก้นกับ hamstring ที่ติดกันครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ได้ค่อนข้างยากมากก็คือส่วนตรงนี้นะครับผมจะได้ค่อนข้างยากมาก แล้วก็ในในท่าการฝึกทั่วไปในโปรแกรมทั่วไปแม้กระทั่ง squat lying leg curl หรืออะไรก็ตามครับ ให้ความสำคัญกับจุดนี้น้อยมาก และกล้ามเนื้อก้นเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดมัดหนึ่งในร่างกาย คือบอกได้เลยว่าหนาที่สุดนะครับ โอเคครับ ลองเล่นดูนะครับท่านี้เป็นท่าที่เล่น ผมว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับผมตาม เดี๋ยวโทษครับผม ระวังต้องระวังตีหัวด้วย
ครับ
อย่าเพิ่งขึ้นมานะ โอเคอย่าเพิ่งขึ้นมานะโอเค อ่ะครับผมขึ้นมาครับ อย่าลืมทำมืออย่างนี้ด้วยนะครับผมถอดหมวกแป๊บนึงนะครับ
ครับ
โอเคครับปึ๊บขึ้นมาครับ ครับ เวลาที่เราดันขึ้นมาเนี่ย เราดันขึ้นมาเท่าที่เราต้องการจำเป็นจริงครับ สิ่งที่ต้องการคือใช้ hamstring contract ทำไปเรื่อยๆครับ งานเนี่ย
ครับ
อย่าระเบิดขึ้นมา ลากขึ้นมาลากลากลาก สิ่งที่เราต้องการทำคือลากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราระเบิดนี่มันก็เหมือนการเล่นวิดพื้นเลยนะครับ เราต้องการใช้ hamstring ครับ ลากขึ้นมานะครับ ลากหนักลุกขึ้นมา จุดที่เราจะได้ด้วยจุดหนึ่งคือกล้องเดินอ้อมมาทางนี้หนึ่งครับ ครับ คือช่วงน่องตรงนี้ด้านบนนะครับผม ปกติน่องเนี่ยเราจะใช้อันนี้ดันถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้น่องได้ทำงานในอีกแบบหนึ่งคือน่องได้ พับร่างกายขึ้นมานะครับผม เพื่อให้คุณรู้สึก hamstring ครับ สิ่งที่คุณจะทำคือจังหวะที่คุณขึ้นมาปุ๊บแอ่นรับ อย่าแอ่นหลังครับ บีบสะโพกนะครับ คือขมิบก้นรับนะครับผม อย่าแอ่นหลังนะครับผม มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณไม่เคยทำท่านี้นะครับ มันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับผม ปรับให้มันต่ำพอนะครับ ให้มันล็อกให้นิ่งนะครับผม แล้วก็เข่าให้มันนิ่งๆอยู่บนเบาะนะครับผมสำคัญมากนะครับผม เพราะว่าที่ผมบอกอะท่านี้ถ้าไม่มีเก้าอี้ก็ทำได้ยาก โอเค glute and ham จบ นะครับ ท่านี้ผมบอกไม่ได้จริงๆต้องทำกี่ที เพราะว่าถ้าคนที่ไม่เคยทำห้าทีก็ก็ยากแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณทำได้เรื่อยๆก็ดีนะครับผม โอเค เอ่อท่าต่อไปนะครับ อันนี้เราเล่นข้างหลังไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาเล่นข้างหน้าบ้าง ข้างหน้าครับ เล่น hack squat ก็ได้ hack squat ครับ hack squat ไม่ต้องใส่น้ำหนักครับ เล่นเลย ครับ ขึ้น ไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นครับผม เอาขาขึ้นมาบนบนนี้เลยครับ โอเค ครับ hack squat นะครับ hack squat ได้กล้ามเนื้อส่วนไหน hack squat ได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัว lateral นะครับ วัด lateral คือจริงๆมันได้ quad ทั้งหมดแหละนะครับผม เพราะว่าอะไรก็ตามที่เข่าขยับและสะโพกขยับคือ quad ทำงานหมดนะครับ ไม่ต้องลึกครับขึ้นมาครับ ครับผม แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการด้านข้างนะครับ เพื่อให้มัน sweep ออกมาอย่างนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บปูครับผมวิธีผลักนะครับคือผลักด้วยส้นนะครับผมจะไม่ได้ใช้ปลายเท้าผลักไหนลองใช้ปลายเท้าผลักดูครับ นะครับคือเขาจะไม่นิ่งเลยครับเข่าก็จะไม่นิ่งนะครับผมใช้ส้นผลักครับ โอเคครับพอ hack squat เป็นท่าที่ mass นะครับแล้วก็ใช้แทน squat ได้ไหม จริงๆมันก็มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะสู้ free weight squat ไม่ได้ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับหลังหรือสะโพกนะครับมันก็ช่วยได้ครับคราวนี้ถ้าเกิด hack squat ไม่ว่างอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูแล้วคล้ายกับ squat มากกว่าคือ power squat นะ ใช้เป็นไหมครับตัวนี้โอเค เอ่อตัวนี้นะครับจะดีกว่า squat ธรรมดา squat ธรรมดาเนี่ยเวลาที่คุณนั่นเนี่ยมันไม่มีเบาะให้พิงถูกไหมครับพอไม่มีเบาะให้พิงเนี่ยร่างกายจะต้องโฟกัสกับการ balance ตัวเอง balance ท่านะครับแล้วทำให้ออกแรงที่ quad ได้ไม่เต็มที่นะครับ ครับ เอ่อตัวเข้าไปให้ลึกครับเข้าไปให้สุดไม่ครับไม่แอ่นอย่างนี้ครับผม ไม่แอ่นครับโทษนะครับ โอเคลงมาก่อนครับ ออกก่อน โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องการครับปึ๊บนะครับตอนตะกี้นี้น้องเขาทำตัวอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเราเป็นกุ้งถูกไหมครับสิ่งที่เราต้องการคือหน้าเรามองขึ้นไปธรรมดานะ นะครับ คุณ plant feet หันออกนิดนึงอันนี้กล้องได้ยินใช่ไหมครับหันออกนิดนึงครับแล้ว power power แค่นี้ ปู นะครับ ปูนะครับมือคุณจับตรงนี้ได้นะคุณจับตรงไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกดีนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องการทำคือคุณต้องการที่จะใช้ power ทั้งหมดจริงเพื่อที่จะ drive จะ kick ขึ้นมา ปุ้งนะครับผมพอจังหวะที่คุณขึ้นมานะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นหนักก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าคุณอยากเล่นเพื่อให้ได้กล้ามเนื้อนะครับหรือเพื่อบีบ quad คุณสามารถที่จะ ปุ้งแล้วก็บีบ quad นิดนึงนะครับบีบ quad ข้างในนะครับผมโอเค เอ่ออันนี้สามารถทำได้เซตหนึ่งประมาณสัก เอ่อตั้งแต่สิบห้าที ยันหกทีเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรนะครับผมถ้าคุณเล่นเป็นท่าแรกแน่นอนว่าหกทีก็ดีนะครับแล้วก็ warm up ดีๆก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเล่นต่อจาก Glute and Ham Raise นะครับ ก็อาจจะลดน้ำหนักลงมาหน่อยเพราะว่าร่างกายมันไม่พร้อมกับการฝึกเต็มที่แล้วเพราะคุณเล่นท่าอื่นไปแล้วนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับผมคือ เราเล่น back to back ไงคือว่ามีคนหนึ่งเล่นตัวนั้นอยู่แล้วก็มีคนเล่นตัวนี้อยู่แล้วถึงเวลาสลับกันครับฉะนั้นสำคัญมากในการเลือก buddy นะครับจะต้องเป็นความแข็งแรงเท่าๆกันครับถ้าร่างกายหรือความสูงเนี่ยโครงสร้างประมาณเดียวกันได้เนี่ยเยี่ยมเลยเพราะว่าไม่งั้นคุณคิดภาพถ้าสมมุติว่าต้องเล่นแล้วต้องปรับเก้าอี้คนหนึ่งสูงหนึ่งร้อยห้าสิบอีกคนหนึ่งสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับมันจะมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับคุณต้องหา buddy ที่แบบ อยู่ประมาณระดับเดียวกับคุณฝึกสไตล์เดียวกับคุณนะครับความสูงมันเดียวกับคุณแล้วมันจะ perfect มากโอเคเราไปท่าที่สองต่อนะครับ ท่าที่สอง Stiff leg deadlift นะครับ Stiff leg deadlift นะครับเป็น เป็นในในความรู้สึกผมนะ มัน มันเป็นเหมือนกึ่งกึ่งท่า ท่ายืดกล้ามเนื้อด้วยน้ำหนักเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย มันมันต้องแบบเลิกคิดเรื่องน้ำหนักไปเลยนะครับ มันเป็นการยืดกล้ามเนื้อของ hamstring ครับ และให้ hamstring บีบอ่ะโอเค ลองดูครับ เวลาเรายืนครับ เราจะไม่ยืนกว้าง ถ้าเรายืนกว้างนะครับ hamstring จะทำงานยากนะครับผม เราจะยืนประมาณข้อสะโพกนะครับผมปึ๊บ ครับผม อย่าอย่าห่อบ่าครับแอนแอนสะบักนิดนึงบีบสะบักครับบีบสะบัก บีบสะบักครับ บีบสะบักค้างเอาไว้ครับ มือปล่อยตรงๆครับ ครับ มือต้องพยายามปล่อยมันไม่มีที่อะไรเกาะนะครับ แล้วลงไปแล้วขึ้นมานะครับผม ปึ๊บแล้วขึ้นมานะครับ จังหวะที่ขึ้นมา ให้บีบก้นไม่ใช่แอนหลังนะแอนหลังกับบีบก้นไม่เหมือนกันครับ ปึ๊บนะครับ ที่บีบก้นเหมือนเดิมครับ ผมบอกไงว่า ham กับ glute tie in หรือว่าจุดจุดระหว่างจุดต่อของสองตัวเนี้ยได้ยากไขมันสะสมเยอะกล้ามเนื้อน้อยในคนส่วนใหญ่นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าไม่ใช่แบบ powerlifting เพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึกส่วนนี้ใน bodybuilding เนี่ยส่วนเนี้ย จุดอ่อนเยอะมาก ผมก็อ่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยให้ความสำคัญกับมันถูกไหมครับฉะนั้นนี่คือสิ่งเอ่อสิ่งที่สำคัญใน hamstring ครับ เพื่อให้คุณเล่น hamstring ได้ดีกว่าเดิมครับ คุณสามารถใช้ strap ได้นะครับ เมื่อคุณไม่ต้องกังวลที่จะจับนะครับ คุณก็สามารถที่จะรู้สึกเต็มๆกับน้ำหนักได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้เข็มขัดได้นะครับ เราต้องการเล่น hamstring ไง เราไม่ต้องการจะเล่น deadlift อันนี้คือ stiff leg deadlift นะครับ ต่างจาก deadlift ปกติ deadlift ปกติเราจะงอเข่าถูกไหมครับ แล้วก็ใช้ quad ช่วยด้วย stiff leg deadlift คือเพียงแค่ทิ่มสะโพกไปข้างหลังครับ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น นะครับ เข่าไม่ได้ตึงไม่ได้ล็อกนะครับผม แต่ว่าเข่างอไปนิดนึง แล้วก็ลงนะครับ ลงลึกแค่ไหนบอกไม่ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของคนคนนั้นนะครับ ถ้าคุณยืดหยุ่นเยอะ คือคุณก็ลงเยอะนะครับ ถ้าคุณยืดหยุ่นน้อย คุณก็ลงน้อย เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ความยืดหยุ่นก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับผม โอเค เอ่อท่าต่อไปนะครับ leg extension น้ำหนักออก โอเค นะ ลองปรับดูครับ ปรับเท่าที่อยากปรับ ปรับยังครับ ปรับขึ้นมาหน่อยครับ โอเค ครับ โอเค ครับ แล้วลองไปนั่งดูครับแทนนั่งครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมีน้ำหนัก ไม่ต้องมีน้ำหนัก ต่อกัน โอเค ในท่า leg extension นะครับผม กล้องเดี๋ยวเดินวนอ้อมมาตรงข้างๆนี่ก่อนยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยโอเค สิ่งที่คุณจะดูคือเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ต้องปรับมาหน่อยนะครับ
ต้องถอยมาหน่อย
ถอยมาหน่อยนะครับ ปรับเก้าอี้เลย บีบบีบบีบสีแดงครับแล้วถอยมา โอเคนะครับ เราต้องการให้หลังนะครับค่อนข้างติดกระเบาะนะครับผมแล้วก็ ขานะครับ อยู่ตรงจุดหมุนนี้พอดีนะครับนี่ฮะนี่คือจุดหมุนนะครับกล้องตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้อเข่านะครับเพื่อให้ทำงานโอเค ครับ อันนี้มันจะเป็นเครื่องปานาต้านะมันดีมากเพราะว่ามันแยกสองอันนะครับ ไม่เหมือนกับเครื่องเครื่องทั่วไปครับที่มันติดในอันเดียวมันทำให้ขาทำงานมากกว่าอีกขานึงแน่นอนโอเคครับขึ้นมาครับ ท่านี้สำคัญคือจังหวะขึ้นบนสุดขึ้นขึ้นมาครับบีบค้างไว้ครับ แล้วปล่อยลงไปครับ ครับขึ้นมาครับ แล้วปล่อยลงไปครับ ขึ้นมาครับ แล้วปล่อยลงไปครับ ครับ ดีครับ แล้วก็หัวไปข้างหลังครับ ครับพอหัวไปข้างหลังปุ๊บสิ่งที่จะเข้ามาช่วยไม่ได้ก็คือพวกตัวข้อสะโพกนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ทำงานมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเรียกตรงนี้ว่าตัวหยดน้ำตานะครับเราเรียกว่าหยดน้ำตานะครับถ้าท่านในคนที่ไดเอทมันจะเห็นหยดน้ำตานะครับ เออหยดน้ำตาหยดน้ำตาเปิดให้ดูดีกว่า นี่นะครับตรงนี้นะครับหยดน้ำตาพยายามมองให้เป็นนะหยดน้ำตานะครับ นะครับแต่ไม่ได้ร้องไห้นะแต่มีหยดน้ำตานะครับฉะนั้นตรงนี้คือเราต้องการที่จะบีบขึ้นมาแล้วบีบครับ ปึ๊บนะครับอย่าลืมว่าท่านี้นะครับเน้นจำนวนครั้งนะครับ เอ่อมากกว่าน้ำหนักฉะนั้นเราควรจะเล่นอยู่ประมาณสักสิบห้าครั้งนะครับผม โอเคครับ วางครับปึ๊บไม่เป็นไรโอเคเพื่อเพิ่มความเข้มข้นเพื่อเพิ่มความเข้มข้นคุณสามารถเล่นทีละขาได้นะครับแล้วตัวมันจะนิ่งกว่านะครับแล้วคุณก็สามารถโฟกัสได้มากกว่านะครับเขาว่ากันว่าว่ากันว่านะครับ ถ้าเราเล่น ทีละข้างนะครับเราจะโฟกัสได้มากขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาว่ากันว่านะผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขนั้นมาจากไหนนะครับปึ๊บครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับโอเค ฉะนั้นเนี่ยคุณจะเล่นท่า stiff leg deadlift นะครับแล้วก็มาต่อด้วยท่า leg extension นะครับที่ผมไม่ได้เอาคนจะชอบเอา squat ไปคู่กับ stiff leg deadlift ที่ผมไม่ได้เอาสองท่านี้คู่กันเพราะว่าไอไอไอ squat เนี่ยถูกไหมครับ พอคุณเล่นน่ะ แล้วขาคุณหมดแรงใช่ไหมแล้วพอคุณจะยืน stiff leg เนี่ยมันสั่นเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดตัว leg extension เนี่ย แน่นอนมันมันเราเล่น quad แหละแต่ว่าตัวทำงานหลักมันอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับฉะนั้นข้อสะโพกเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ ฉะนั้นจะทำให้คุณยังมีแรงไปยืนเล่น stiff leg deadlift ได้เพราะอย่าลืมว่าคุณต้องเล่นไอ้คู่นี้ไปอีกสี่เซต โอเค ครับ แล้วก็ คู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้าย เป็น adductor adductor โอเค ผมเป็นนะครับ เอาตรงนี้เลยก็ได้โอเค น้ำหนักไม่เป็นไรผมไม่สนใจ ครับ โอเค ครับท่านี้สำคัญมากนะครับคือ ไม่ใช่ว่าไปลึกแค่ไหนนะครับคือจังหวะบีบบีบปุ๊บค้างเอาไว้ต้องชนครับชนให้ชนกันครับ ปุ๊บครับผมแล้วปล่อยกลับครับเท่าที่ comfortable คือเท่าที่โอเค นะครับแล้วบีบนะครับไม่ต้องฝืนตัวเองว่ายิ่งลึกยิ่งได้ที่ผมบอกนะถ้าคุณความยืดหยุ่นไม่ดีใช่ไหมแล้วคุณไปเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อสะโพกนะครับจะอักเสบนะครับฉะนั้นคุณต้องการค่อยๆเพิ่มความยืดหยุ่นของตัวเองครับ ถ้าคุณไม่เคยเล่นใช่ไหมต่อให้คุณเล่นขามาแล้วสิบปีแต่คุณไม่เคยเล่นท่านี้พอคุณเล่นปุ๊บนะครับคุณจะรู้สึกแบบมันเสียวมากเลย นะครับเล่นประมาณได้สิบห้าทีนะครับผมโดยที่ผมบอกนะครับลักษณะคือเราใช้ตรงนี้ลากเข้า คือมันสำคัญมากนะคุณจะต้อง picture ให้ได้ลักษณะของการลากเข้ากล้ามเนื้ออะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการดึงครับโดยเฉพาะ hamstring แล้วก็ต้นขาด้านในคุณจะต้องนึกภาพเหมือนการลากอย่ากระชากนะครับไหนลองเบี่ยงให้ดูหน่อยครับ ปึ๊บโอเคครับผมเบี่ยงครับปึ๊บครับผมครับอย่างนี้นะครับ ตัวที่สร้างแรงคือตรงนี้นะครับตัวที่สร้างแรงคือตรงนี้เหมือนเวลาคุณเบี่ยงขาเตะคนครับแรงไม่ได้มาจากตรงนี้แรงมาจากตรงนี้พอแรงมาจากตรงนี้แล้วกล้ามเนื้อนี้ก็ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องการทำอย่างนั้นโอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามีเรื่องเพิ่มครับ เดี๋ยวมีน่องต่อตรงนี้ใช่ โอเค อันนี้นะครับเป็น คนเขาจะบอกว่าเล่นต้นขาด้านข้างอ่ะเล่นให้ดูก่อน ปรับเก้าอี้ข้างหลังนะครับ คุณคุณไปช่วยคุณแทนต่อ แล้วก็ดันกดค้างไว้ดันเข้าไป โอเคครับปล่อย โอเค ท่านี้ต้องการให้หลังชิดพอดีนะครับ แทนเข้าไปหน่อยครับตัว กดตัวเข้าไปหน่อยครับโอเคครับแล้วลากออกครับอ้าออกตะกี้นี้พูดไม่จบคือเราบอกว่ามันเป็นต้นขาด้านข้างใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับต้นขาด้านข้างเนี่ยคือมีหน้าที่ในการยืดออกนี้ตัวนี้ที่ทำงานจริงคือก้นนะครับถูกไหมครับรู้สึกตรงนี้มากกว่าใช่ไหมครับปล่อยกลับมาช้าๆปึ๊บค้างเอาไว้ปล่อยกลับมาช้าๆครับแล้วค้างเอาไว้ ครับเหมือนกันครับหลักการเดียวกันท่านี้มันมันเริ่มจะไม่ใช่ท่าแมสละแน่นอนเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่แต่ว่ามันไม่ใช่ท่าแมสฉะนั้นคุณจะต้องค่อยๆลากมันลากออกมานะครับผมตัวที่ทำงานคือก้นนะครับตัวนี้เป็นก้นทำงานครับเป็นกลูเตียสทำงานเพราะว่ามันคือตัวที่ยกขาตัวนี้ออกมันเหมือนกันเลยนะกับท่าที่ผู้หญิงเล่นอย่างนี้คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าท่าที่ผู้หญิงเล่นอย่างนี้คืออะไรมันไม่มีน้ำหนักนะครับมันอยู่ในท่าที่อ่อนแอกว่านะครับอันนี้ก็อยู่ในจุดที่แข็งแรงเรานั่งลงฐานเรามั่นนะครับเรางอขาอยู่นะครับผมฉะนั้นแรงมันจะเยอะปึ๊บนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสองท่านี้คุณเล่นประมาณสิบห้าทีนะครับผมคือขาเนี่ยเกินสิบขึ้นไปเลยยกเว้นพวกสควอตหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเล่นจำนวนครั้งต่ำได้หน่อย โอเคครับไปท่าต่อไปน่อง ฉะนั้นเรามีสามคู่นะครับน่องครับ นี่ครับใส่น้ำหนักนิดนึงก็ได้ครับ ยี่สิบห้าปอนด์ก็ได้ครับ น่องอันนี้จะเล่นตัว gastrocnemius นะครับ เป็นเป็นน่องว่าง่ายคือเป็นน่องตัวใหญ่น่องมีอยู่สองมัดเราจะเล่นน่องตัวใหญ่นะครับผมปึ๊บเข้าไปครับ โอเคใจเย็นครับคราวนี้เวลาลงเวลาลงเนี่ยหลายคนคิดโอเคเราต้องลงลึกมากๆเลยไหมนะครับถ้าเราลงลึกมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ อ่ะลงลึกๆเลยครับ ลึกอีกครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ็นร้อยหวายจะพังนะครับขึ้นครับ ปึ๊บลงมาลงมาในระดับหนึ่งพอปึ๊บขึ้นครับปึ๊บแล้วบีบขึ้นแล้วบีบครับปึ๊บขึ้นแล้วบีบครับ บีบครับ โอเคขึ้นแล้วบีบ ลงไม่ต้องลึกมากนะครับแล้วบีบนะครับการที่เราลงลึกมากๆนะครับ คือข้อเสียก็คือว่ามันทำให้เอ็นร้อยหวายยืดนะครับเพราะว่าจังหวะที่ลึกขนาดนั้นน่ะคุณไม่มีกล้ามเนื้อเหลืออยู่แล้วนะครับฉะนั้นที่ผมบอกการลงลึกเกินหรือการทำอะไรเลอะเกินเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราได้กล้ามเนื้อมากขึ้นนะ มันทำให้เรา เกิดอาการบาดเจ็บได้มากขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับน่องเป็นกล้ามเนื้อที่ต้องใช้จำนวนครั้งในการฝึกฉะนั้นให้คุณฝึกประมาณสักยี่สิบทีเป็นอย่างน้อยนะครับในตอนเริ่มต้นครับพอครับผม อันนี้เราจะได้น่องมัดหนึ่งไปแล้วครับคราวนี้เราจะเล่นน่องอีกมัดหนึ่งครับผม เออเอาน้ำหนักออกไปผม โอเคคราวนี้น่องเนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ตะกี้นี้ที่เราเล่นไปครับคือส่วนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ส่วนที่เป็นก้อนใหญ่นี้นะครับผมดูนะแค่นี้ส่วนที่เป็นก้อนใหญ่นี้ครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการด้านข้างตัวนี้นะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ่ายประมาณตรงนี้ครับผม ครับ แล้วเราลงไปนะครับ ลงไปเท่าที่ คือที่ผมบอกความยืดหยุ่นทุกท่า ความยืดหยุ่นของคนต่างกันนะครับ ต่างกันไม่ได้ว่าคุณยืดกล้ามเนื้อเยอะหรือน้อยขนาดไหนด้วย กรรมพันธุ์คุณมีผลนะครับว่าว่าเอ่อข้อต่อคุณหมุนได้เยอะขนาดไหนนะครับ บางคนผมหมุนข้อต่อได้อย่างนี้ แต่บางคนเขาอาจจะหมุนได้อย่างนี้นะครับ แล้วบางคนหมุนได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าเขาเคยบาดเจ็บมาก่อน กรรมพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นผมอยากให้คุณใช้ logic เนี้ยในการเล่นกับตัวคุณมากกว่าที่จะถามว่าต้องลงไปถึงกี่องศานะครับ เพราะถึงเวลาจริงๆคุณก็ไม่มีวงเวียนอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นติดขึ้นแล้วบีบอย่างนี้นะครับ ลงเท่าที่คุณรู้สึกแล้วขึ้นแล้วบีบนะครับ พอน้ำหนักมันหนักปุ๊บสิ่งที่คุณจะทำคือ คุณต้องจับนี้แล้วก็บีบนะครับ บีบ โอเค ท่านี้ก็ท่านี้ต้องเล่นเบาใหญ่นะครับ ตัวท่านี้จริงๆเป็นตัวที่ทำให้คนเอ็นอักเสบเยอะนะครับ เพราะว่าแน่นอนน้ำหนักมันใส่ได้เยอะ แล้วก็ลักษณะการงัดของแรงคานมันทำให้เราให้เราสนุกไงกับการใส่น้ำหนักเยอะนะครับ เออแต่ว่าจริงๆมันมันต้องไม่ใช้น้ำหนักเยอะท่านี้ต้องใช้น้ำหนักน้อยนะครับ ถ้าคุณจะเล่นหนักเล่นท่าตะกี้นี้ดีกว่านะครับ สามารถเล่นต่ำสุดได้ หกถึงแปด ครั้งนะครับ แต่กับท่าตะกี้นี้น่องจะไม่ได้บาดเจ็บ แต่คนจะบาดเจ็บคือหลังด้านล่าง เพราะว่าใส่ข้างหนึ่งหกแผ่นนะครับ ฉะนั้นในท่าตะกี้นี้คือท่า standing calf raise ที่เราเล่นกันตะกี้เนี้ยสิ่งสำคัญคือถ้าคุณเล่นหนักคุณต้องใส่เข็มขัดด้วยนะครับผม หลังจากที่คุณจบอันนี้นะครับ คุณก็เล่นท้องนะครับผม แล้วก็หลังจากเล่นท้องท้องตะกี้นี้ผมสอนทั้งหมดสามท่าใช่ไหมคุณสามารถเล่นสามท่านั้น หรือจะเป็นท่าอะไรก็ตามที่คุณไปดูจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ มันไม่มีผลนะครับผม แต่ว่าให้คุณสลับลำดับแค่นั้นเอง สลับลำดับสลับโซนจำนวน rep นะครับผม เท่านี้ก็จบแล้วครับสำหรับ lower body day นะครับ คุณก็ทำโปรแกรมนี้ไปสักประมาณ สาม เดือน คือ สาม เดือนเป็นตัวเลขแบบ เป็นตัวเลขเหมือนกับตัวเลขลอยๆขึ้นมา เพราะว่า คือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณคุณจะต้องอยู่มันในระดับหนึ่งเพื่อให้มันมีผลเกิดขึ้น ถ้าคุณอยู่มันหนึ่งอาทิตย์มันไม่เกิดแน่นอนครับ ฉะนั้นคุณอยู่กับมันอย่างน้อย สาม เดือนครับผม แล้วก็ที่ผมบอกครับคือเวลาฝึกก็ตั้งใจฝึกยาวโทรศัพท์มานะครับ แต่ว่าไม่ต้องบ้า แล้วก็ยืนยันคำเดิมครับ FITWHEY เพราะเราไม่ใช่คนขายเวย์ คัด